สวัสดีค่ะ น้ำตาลวิลาสินีรัตนนัยนะคะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายง่ายๆอยู่ที่บ้านกันค่ะ โดยไม่มีอุปกรณ์ แล้วไปดูกันค่ะว่าจะมีท่าอะไรบ้าง พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมไปกันเลย ท่าที่สาม Side lunge to leg lift right เหมือนท่าก่อนหน้านี้เลยค่ะ ก้าวขาย่อตัวแล้วดันกลับ ยกขาขึ้น ท่านี้พยายามดันสะโพกไปด้านหลังเยอะๆ แล้วย่อให้เข่าตั้งฉากตลอด เพื่อลดอาการบาดเจ็บค่ะ ท่าที่สี่ Squat and Twist Knee Lift แยกขาให้เท่ากับหัวไหล่ ย่อสะโพกลงไป หลังตรง แล้วดันตัวขึ้นมา ทำสลับทีละข้างไปมาแบบนี้ค่ะ ท่าที่ห้า Front leg raise ท่านี้เราจะเตะขาไปด้านหน้า พร้อมกับวาดมือลงไปแบบนี้ค่ะ ให้เราเกร็งหน้าท้อง เตะขาให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ถ้าใครเหนื่อยให้ทำช้าๆ สลับทีละข้าง ส่วนใครที่แข็งแรงให้เร่งสปีดได้เลยค่ะ